หลังจาก run เสร็จเรียบร้อยนะครับ เครื่องยนต์ Cummins เครื่อง NTA ชนได Stamford control diff C นะครับ นี่ตรวจเช็คสภาพความเรียบร้อย เซตนี้เปลี่ยนถ่ายวัสดุสิ้นเปลืองนะครับ พวกกรองอะไหล่กรองพวกกรองต่างๆนะครับ กำลัง recheck สภาพ recheck ครั้งสุดท้าย ก่อนจะ auto standby นะครับ เรียบร้อยครับ